ให้ฟังมอเตอร์จากด้านท้าย เสียงเงียบนะครับ ส่วนสีเทาๆตรงนี้การดีไซน์ก็คือจากการลื่นทั้งหมดนะครับ ก่อนจะใช้งานอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับเกาหลียิ่งตัดยิ่งสวยนะครับ ตรงอะไรก็ไม่รู้นะเว้าๆ ผลงานที่ได้ดูคมไม่คมนะครับ ดูจากรอยที่ขาด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายนะครับของโอซูกะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองตัดกันนะครับ ผมจะไปตัดแต่งพุ่มไทรเกาหลีที่หน้าบ้านนะครับ ผลงานของเครื่องนี้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ นี่คือเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายนะครับของโอซูกะรุ่น OCHT สี่สามหก เอ็ม หนึ่ง นะครับ เป็นเซตที่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่ แอมป์ หนึ่งก้อนนะครับ พร้อมชุดชาร์จ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นใบมีด SK-5 คม แล้วก็ตัดเร็วเพราะว่าใช้ brushless motor นะครับ น้ำหนักตัวนี้เบามากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง กิโล จับถนัดมือนะครับ ตรง grip จับเนี่ยมียางกันลื่นมาให้นะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวนี้เองมีเป็นสวิตช์ safety นะครับ ต้องกดปุ่มนี้แล้วก็กดไกถึงจะทำงานนะครับ ก็เครื่องนี้ นี่นะครับผมเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูก่อนนะ ตัวนี้ นี่ เป็นเครื่องไซส์เบาจริงๆครับ เบามากๆ ส่วนของฝักใบมีดเนี่ยมีรางพลาสติกมาให้นะครับเนี่ยความยาวใบตัดตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับสำหรับใบมีด SK-5 ตัวนี้ นี่นะครับ สิบห้า นิ้วจากโคนถึงตรงนี้นะ ก่อนตัดแนะนำหยอดน้ำมันหล่อลื่นหรือโซเนกอะไรพวกนี้นะครับฉีดพ่นเข้าไปหน่อยนะ เพื่อให้รักษาคมมีดแล้วก็เพิ่มการหล่อลื่นในการตัด แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่แถมมาตัวนี้คือแบตเตอรี่ขนาด สี่ แอมป์นะครับ รุ่น สองศูนย์สี่ นะ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ นี่ให้ดูนะครับ เป็นโมเดลนี้เลย มีที่เช็คสถานะด้านหลัง รับประกัน หก เดือนทุกชิ้นส่วนนะครับ ทั้งเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชุดชาร์จของเจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนของคู่มือและบัตรรับประกันมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับของโอซูกะประกัน หก เดือน แล้วก็คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ สามารถศึกษาได้จากในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อควรระวังข้อบ่งใช้ต่างๆ สแกนลงทะเบียนรับประกันทันที หก เดือน ในส่วนของแบตเตอรี่โอซูกะนะครับ เป็น Multi Power Plus อยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่ก็ใส่เหมือนเครื่องมือช่างทั่วไป ใส่เข้าไปแบบนี้ล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดสับมีดออกมานะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน กดไกตรงนี้ไม่ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามี safety ตรงนี้ ต้องกดฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัด นี่นะครับ ให้ฟังมอเตอร์จากด้านท้าย เสียงเงียบนะครับ คลิปนี้ให้ดู detail นะ ตัวนี้จะเป็นยางนิ่มๆนะครับกันลื่น ส่วนสีเทาๆตรงนี้การดีไซน์ก็คือจะกันลื่นทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้จะไม่มีการลื่นจะเป็นพลาสติกธรรมดา คือมันเบาเวลาเราขึ้นที่สูงมันก็จะถนัดกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เป็นแบตเตอรี่ไร้สาย ไม่ต้องมีสายพ่วง ต้องไปเสียบปลั๊กหาปลั๊กพ่วงไม่ต้องแล้วนะครับ คราวที่แล้วที่ผมมีก็คือจะเป็นแบบสายตัวนั้นต้องพ่วงปลั๊ก ความสะดวกของตัวนั้นก็คือเสียบปลั๊กใช้ได้เลย แต่ตัวนี้ สะดวกไม่ต้องเสียบปลั๊ก แต่ว่าไม่สะดวกต้องชาร์จแบตก็เลือกเอานะครับ ช่วงนี้กลางวันอากาศร้อนนะครับ ผมจะไปทำงานผมต้องติดตัวพัดลม ไร้สายของโอซูกะไปด้วยนะครับ ตัวนี้ถ่ายคลิปก็เปิดไฟด้วย แต่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมก็จะใช้โหมดพัดลมช่วยนะครับ ดูเหงื่อผมตรงนี้นะ มีพัดลมช่างไร้สายช่วยได้นะครับ ตัวนี้ จริงๆจัดเป็นเซตคู่กันเป็นคอลเลกชันกันก็โอเคเลย เดี๋ยวไปกันเลยครับ ก่อนจะใช้งานอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ที่มีการเสียดสีกันแบบนี้แนะนำให้ใช้น้ำมันหล่อลื่นนะ จะเป็นโซเนกหรืออะไรก็ได้นะครับ ฉีดพ่นตรงใบมีดเขานะครับพ่นไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ การตัดแต่งกิ่งเหมือนตัดผมเลยนะครับ เราต้องเริ่มทีละหน่อย เดี๋ยวผมเริ่มตัดจากฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ ซ้ายขวาได้หมด
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry,
ผมยังมีพุ่มบนนั่นอีกพุ่มนะครับ ผมทิ้งไว้ ผมหาบันไดยังไม่เจอนะครับ วันนี้ต้องใช้บันไดขึ้นไปตัดนะ มันอยู่สูงมาก
go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget.
ต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้เนี่ยเป็นที่ว่างข้างบ้าน ชาวบ้านเขาทิ้งรกไว้นะ ผมก็มาปลูกไทรเกาหลีไว้ให้เขาแล้วก็ตัดแต่งให้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะไม่ได้ตัดทรงรั้วจะเป็นทรงพุ่ม พุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่ม ผมเห็นร้านต้นไม้ขายถ้าทรงนี้หลายบาทนะครับ ผมขอโทษเจ้าของที่ด้วยนะที่มาแอบปลูกไว้ให้ที่หน้าบ้าน ถ้าไม่ชอบยังไงเดี๋ยววันหน้าผมตัดออกให้ วันนี้เดี๋ยวแต่งกิ่งให้ก่อน ตัดทรงพุ่มก็ได้นะครับตัวนี้แต่ว่าเราต้องค่อยๆปรับองศา เหมือนเล็มผม ผมอยากจะบอกว่าต้นไม้พวกนี้ยิ่งตัดยิ่งแตก เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าถ้าเราตัดบ่อยๆเนี่ย มันจะยิ่งสวย ดูจากตรงนี้นะครับ มันจะมีใบอ่อนแตกออกมาแทนใบแก่ๆ แล้วพุ่มเขาจะแน่นนะครับ เหมือนหน้าบ้านเนี่ยครับ ประมาณนี้ พุ่มจะแน่น ตัดเสร็จเดี๋ยวก็เก็บกวาดนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับทำงานที่ร้อนที่โล่งแจ้งอากาศอบอ้าวก็แนะนำพัดลมตัวนี้อีกตัวนะโอซุกะ จัดเซตไปเลยนะครับ ที่ตัดแต่งกิ่งแล้วก็พัดลมสำหรับฝั่งนี้นะครับ ที่ผมเริ่มเลี้ยงทรงเห็ดนะ ก็คือค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ แล้วก็ไล่ใบไปเรื่อยๆ จนพุ่มเขาได้ระดับที่เราต้องการนะครับ ที่เว้าๆตรงนี้ผมตั้งใจนะ เพราะว่ามีตู้ไปรษณีย์อยู่ตรงนี้ก็เลยต้องเว้าให้พี่ไปรษณีย์เอาจดหมายมาใส่ตู้นะครับ แล้วก็มีร่มของไทรเกาหลีช่วยบังด้วย เดี๋ยวเห็นสังเกตไหมครับพุ่มมันแน่นมาก อันนี้ผมเพิ่งตัดแต่งแล้วก็เขางอกเติมมาไทรเกาหลียิ่งตัดยิ่งสวยนะครับ อันนี้ทรงอะไรก็ไม่รู้นะเว้าๆ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้ฝนจะตกนะแดดออกแต่ว่าฝนตก แนะนำเลยนะครับเครื่องเล็มกิ่งไฟฟ้าของโอซูกะตัวนี้นะครับ แจ๋วจริงๆคมมากเดี๋ยวให้ดูแผลใกล้ๆฝนจะตกละ นี่นะครับ ดูรอยที่ตัดนะ ผลงานที่ได้ดูคมไม่คมนะครับดูจากรอยที่ขาด ตัวเนี้ยขาดแบบคมกริบ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะยังใครไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามข้างใต้คลิปด้วยนะครับ ฝากเจ้าตัวนี้ด้วยเครื่องเล็มกิ่งไม้ไฟฟ้าไร้สายโอซูกะรุ่นนี้เลย